สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับบริการเซอร์วิสนาฬิกาทุกแบรนด์จากทาง Modify Watch Company Limited นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับนาฬิกาที่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ กับแบรนด์ที่มีชื่อว่า Longines นะครับ ในรหัส Ref หนึ่งสี่ห้าหกหนึ่งศูนย์หนึ่งแปด นะครับ แล้วก็ใช้ระบบไขลานนะครับ เป็นนาฬิกาวินเทจไขลาน Lady Size นะครับ ในรหัสเครื่องหรือ Caliber Cal สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ลูกค้าส่งมาล้างเครื่องปรับเทียบเวลานะครับ มาดูรายละเอียดนาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นี่คือนาฬิกาสำหรับผู้หญิงนะครับ แบบไขลานของ Longines แม้จะมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับ แต่การออกแบบที่เรียบง่ายทำให้อ่านเวลาได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ขจัดปัญหาการบอกเวลาที่ยากลำบากซึ่งมักพบในนาฬิกาผู้หญิงโบราณหรือนาฬิกาผู้หญิงวินเทจหลายแบรนด์นะฮะ โดดเด่นด้วยกลไก caliber สี่หนึ่งศูนย์ ที่แข็งแกร่งทนทานต่อการกระแทก แล้วก็ตัวเรือนมีการชุบทอง ยี่สิบ ไมครอนนะครับ แล้วก็มีเข็มที่เป็นเอกลักษณ์นะครับ หรือที่เรียกว่าเข็มดาบที่เป็นทรง lady นะครับ รวมถึงหน้าที่เป็นหน้าสีเงินนะครับ แล้วก็เซาะร่องแผ่นเสียงนะฮะ แล้วก็จะมีความ curve ตรงปลายๆของหน้าปัดนะครับ เป็นรายละเอียด แล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆของ Longines เรือนนี้นะครับ เขาบอกว่าเป็นนาฬิกาที่มี สิบเจ็ด เม็ดทับทิมนะครับ แล้วก็เป็นเครื่อง หก จังหวะนะฮะ แบบไขลานมือนะครับ แล้วก็ยุคที่ผลิตจะอยู่ที่ยุคประมาณปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด นะฮะ แล้วก็มาดูขั้นตอนการ service นาฬิกาเรือนนี้กันนะครับ นาฬิกาเรือนนี้ service โดยอาจารย์ปังนะครับ แล้วก็ด้วยความเครื่องหรือว่ากลไก caliber เรือนนี้นั้นมีขนาดค่อนข้างจะเล็กกว่านาฬิกาทั่วไปนะฮะ ทำให้มีการ service ที่ต้องประณีตนิดนึงนะครับ ต้องละเอียดแล้วก็ค่อยๆบรรจงในการประกอบอะไหล่แต่ละชิ้นส่วนนะครับ ในขั้นตอนการล้างเครื่องรวมถึงขั้นตอนการประกอบนะฮะ และเมื่อได้ทำการล้างเครื่อง overhaul นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ก็จะมาสู่ขั้นตอนการทดสอบในเรื่องของเวลานะฮะ และนาฬิกาเรือนนี้มีภาคเดินอยู่ที่ amplitude นะครับ หรือว่ากำลังของเครื่องอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบหก นะครับ ถึง สองร้อยห้าสิบ กว่าโดยประมาณนะครับ บวกลบไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ หรือว่า rate ไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็การเดินของจักรม้านะครับ หรือว่าองศาของม้า หรือว่า beat error นั้นจะอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของนาฬิการะบบไขลาน Lady Size นะครับ และนาฬิกาเรือนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะส่งงานกลับไปถึงมือลูกค้าแล้วนะครับ ถ้าหากท่านใดนะครับสนใจที่จะมาใช้บริการ service นาฬิกาทุกแบรนด์ สามารถส่งงานมาทำได้ที่ทางช่องทาง Facebook Fanpage Modify Watch Company Limited แล้วก็อีกช่องทางจะเป็นช่องทางเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท modify ขีด watch ดอท คอม นะครับ เราจะมีคลิปดีๆอย่างนี้ลงทุกวันพร้อมด้วยการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับนาฬิกาที่เรานำมา service ให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ